เอ้าใช่ใช่ดีมากนั่น ไม่ครับหมายถึงการศึกษาตั้งหากพวกคณิตศาสตร์ประวัติศาสตร์พวกชีวะธรรมชาติวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษลาตินฝรั่งเศส ไม่พอได้แล้วพอ เจ้าเครื่องถ้วยชามจอมอวดดีเฮ้ย เจ้าหนู เจ้าจะเติบโตขึ้นโดยไร้การศึกษาไม่ได้หรอกนะรู้ไหม
โอ้ข้าไม่รู้หรอกครับ เมอร์ลิน
งั้น ข้าจะเป็นคนสอนเจ้าเอง
แต่ข้าต้องรีบกลับไปที่ปราสาทข้าต้องรีบกลับไปเข้าครัว
เอ้างั้นก็ไม่เป็นไรงั้นข้าขอเก็บของแป๊บหนึ่ง <laughs> เจ้าดูนี่นะเจ้าต้องชอบแน่ Higitus Figitus ซัมบาคาซิง ข้าวของทุกสิ่งจงฟังทางนี้ เราจะย้ายบ้านกันเดี๋ยวเข้าไปกัน ไม่ใช่เจ้าหนังสือมาก่อนเสมอ
วักกติปักกติวักกติแวกแอบระแคบระแดบระแดกเล็กที่สุดเจ้าจงหดประหยัดเนื้อที่จะได้ใส่จนหมด Higitus Figitus Bifitus Mum Prestidigitonium
โอ้โอ้ระวังหน่อยโอ้ โอ้ระวังหน่อยโอ้โอ้
Alakafes Balakases Malakames Maripedes Hockety Pockety Wockety Wow
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุด เจ้าโถน้ำตาลอย่าได้ทำนิสัยแย่ๆเหมือนเมื่อกี้เด็ดขาด เอาล่ะมาเริ่มกันใหม่ มาเริ่มที่ ถึงไหนแล้วเนี่ย
ฮอกคิตี้พ็อกคิตี้
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้ว
ฮอกตี้พ็อกตี้วอกตี้แวกโน่นและนี่และก๊อกและแก๊กอีกเดี๋ยวจะตามไปไม่นานหรอกนะเก็บของกับเสร็จแล้วล่ะ
โอ้ โอ้ระวังหน่อยสิโอ้ โอ้โอ้ระวังหน่อยโอ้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 เจ้า โอ้เจ้าซื่อปื้อเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนสิไม่ไปต่อเลย
ดำดุลดุลดุลดำจับตาดูให้ดีๆ Higitus Figitus Migitus Mum Prestidigitonium Higitus Figitus Migitus Mum Prestidigitonium ว้าว ฮ่า
เป็นการเก็บของที่ยอดมากเลยครับ
<laughs> แหม เดี๋ยวก่อนนะเจ้าหนูถ้าจะรู้วิธีเก็บของทุกอย่างลงในกระเป๋าใบเดียวแบบอื่นก็บอกกันบ้างล่ะ
โอ้เข้าบ้านเนี่ยแหละเจ๋งที่สุดแล้ว
เอ้า <laughs> มันใช่อยู่แล้วล่ะ <laughs> แล้วอย่าได้คิดโง่ๆนะว่าเวทมนต์จะช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างให้เจ้าได้เชียว เพราะมันทำไม่ได้